ส่วนในเรื่องของการจำหน่ายสลากออนไลน์ก็ถือว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในส่วนของรัฐบาลก็ย้ำนะคะว่าจะดูแลทุกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากสลากแพง ให้คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมค่ะ แล้วก็ยึดหลักให้ประชาชนซื้อสลากได้ไม่เกิน 80 บาท นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางไปพบปะและรับมอบหนังสือข้อเรียกร้อง จากกลุ่มชมรมเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งเดินทางมาปักหลักอยู่ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลจำนวนประมาณ 350 คน ซึ่งนำโดยนายจีรศักดิ์น้อยก่ำหรือว่าสจ.โก้ซึ่งสถานการณ์ชุมนุมนั้นเป็นไปอย่างสงบนะคะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำรั้วแผงเหล็ก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ยืนกั้น แล้วก็ปิดการจราจรบางส่วน กลุ่มชมรมเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลย นัดรวมตัวกันด้วยการสวมเสื้อสีชมพูนะคะ เดินทางมาปักหลักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการค้าสลากของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยมองว่าการแก้ปัญหาสลากเกินราคาของรัฐบาลไม่เป็นธรรม ไม่ครอบคลุมถึงกลุ่มผู้ค้ารายย่อย และเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนรายใหญ่ นายอนุชากล่าวกับผู้ชุมนุมว่ารัฐบาลคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนทุกกลุ่ม และมีเจตนาต้องการแก้ปัญหาสลากแพง โดยไม่เลือกปฏิบัติกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการเฉพาะ โดยคำนึงถึงหลักการที่ว่าประชาชนทุกคนทั่วประเทศต้องได้รับความเป็นธรรม ต้องสามารถซื้อสลากได้ในราคา 80 บาท ขณะเดียวกันรัฐบาลก็พร้อมดูแลผู้ค้าสลากทุกกลุ่มด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คุณอนุชาบอกว่าขอให้ผู้ค้าเนี่ยแจ้งประเด็นปัญหารายละเอียดข้อเท็จจริงแก่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้โดยตรง ซึ่งหากเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจริง ทางรัฐบาลและสำนักงานสลากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ค้าสลากรายย่อยอย่างเต็มที่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ในส่วนของการจำหน่ายสลากดิจิทัลงวดวันที่ 1 สิงหาคมเนี่ย ตอนนี้นะคะเปิดได้แค่ 2 วันเท่านั้นก็หมดแล้วนะคะ ในจำนวน 7,167,500 ใบบนแอปเป๋าตังเนี่ยนะคะ กระแสดีแบบนี้ทำให้ทางด้านของนายลวรณแสงสนิท ประธานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า การจำหน่ายสลากดิจิทัลงวดต่อไปก็คืองวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 คาดว่าจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ งวดวันที่ 2 สิงหาคมเนี่ยนะคะวันที่ 1ขออภัยงวดวันที่ 16 สิงหาคมเนี่ยนะคะ จะมีการเพิ่มสลากดิจิทัลหวย 80 บาทเข้าไปในระบบอีกนะคะ 2 ล้านใบก็จะรวมเป็น9 ล้าน 1 แสนใบด้วยกันค่ะเนื่องจากว่าสลากดิจิทัลเนี่ยขายหมดไวใน 1-2 วันเพราะว่ามีคนสนใจจำนวนมากความตั้งใจของสำนักงานสลากเนี่ยเขาอยากจะเห็นสลากดิจิทัลยืนระยะการขายต่องวดเนี่ยนะคะ 7-10 วันซึ่งก็เป็นไปตามมติของคณะกรรมการสลากค่ะแต่ว่าการเพิ่มสลากดิจิทัลแน่นอนนะคะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการขายสลากใบด้วยค่ะ